สวัสดีค่ะเซียนบุรีรัมย์
ครับ สวัสดีครับ
เอาเป็นจังใด โชคหมานบ่
โชคหมานอยู่ครับ
โอ้ย วิ่งแตกบนล่างเลยเนาะ ทั้ง 6 ทั้ง 5 เนาะ
ครับ
จ้า แล้วก็เข้าตรงๆ เต็มๆ เลย 64 46 เสียดายหลาย มองข้ามไปตามแต่เลขฝันเซียนเอ้ย
ตามแต่เลขฝัน
มันมักเลขฝันแหม 5005 เนาะ
ครับ
แต่ว่าผู้เพิ่นตีเป็นเพิ่นได้เด้จ้า ผู้ลางคนเพิ่นว่าอั่น ปิงกะแปดตัวสาวบ้านนา มือกะห้าตัวว่าซั่น จับปิงอัน เอ้า คือสิไปตีไปจังซั่น เอ้า กะตีจังซั่นแหมเพิ่นว่า เอา ก็เลยว่าปิงมันกัดเด้ล่ะจ้า
ครับ ตีแบบนั้นแหละครับ
ผู้ลางคนเพิ่นก็หมาน แต่ว่ามันก็เป็นเลขเข้าโครงการคนละครึ่ง
ครับ มันตีกันแบบคนละแบบแล้วครับ ใช้อันนี้ได้กะ
แม่น ดวงไผดวงมัน
ไปละครับ
ดวงไผดวงมันคือว่าล่ะเนาะ
ครับ
มักคักเนาะ 50 สาวบ้านนามักคัก ผัดไปออกเพื่อนบ้านบัดนี้ มื้อเลขออกมื้อนั้น เสียดายหลาย
เออ ครับ แม่น
โอ้
ไปออกไปแนวนั้นเนาะ
เออ ฝันหยังต่องวดบ่จ้า
ฝันดี ฝันดีมากเลยครับ แต่ว่าความฝันนี่ฝันดีบอกแน่นอนแหละครับ
ค่ะ แต่ฮู้ว่า
แต่ว่าฝันดีนี่
โอ้ ค่ะ เอา บ่เป็นหยังเนาะ มื้อใดเฮาอันนี้ค่อยว่ากัน
แต่ว่าสิได้เป็นปัญหาครับ ได้เป็นปัญหา
ได้ตีอีกคือเก่าติเลขนี่
ได้ตีเอาคือเก่าครับ
โอ้ยเนาะ คือให้แต่ปัญหาแท้เนาะ คือบ่ให้โตมาโลดเนาะ
ได้ งวดนี้เป็นปัญหา
แต่ว่าขออุบ
แต่มื้อนี้เอา
จ้า
เอาเลขชุดไปก่อนครับมื้อนี้ มั่นใจเลขชุดครับงวดนี้
มั่นใจเลขชุด แต่ว่าจ่อแล้วเด้อ วันพระใหญ่วันจันทร์สิฮอดนี่ บ่แน่เด้ เซียนอาจจะฝันหยัง
ให้ผ่านมื้อนั้นไปก่อน เดี๋ยวสิบอกความฝันครับ
โอเคจ้ะ ไป มื้อนี้เฮาตามเลขสูตรที่มันเข้า 64 46 แล้วก็วิ่งแตกบนล่างทั้ง 6 ทั้ง 5 นี่เนาะ
ครับ
จ้ะ ไปค่ะ 1 ตุลา 68 จ้ะ
ครับ งวดนี้ฟันไปที่เลข 3 ครับ
วิ่งไปที่ 3
ครับ ให้ชุดเดียวครับ ให้เม็ดเดียว
เม็ดเดียวอีกแล้ว 3 บนล่าง
ครับ
จ้ะ
สองตัวก็สิเป็น มื้อนี้สิขอเพิ่มอีกเป็นตัวหนึ่ง
จ้า เด้อค่ะ
ครับ เป็นได้ 30 ครับ
30
36
36
35
35
37 ครับ
37 คือสี่ชุด
ครับ ตัวเพิ่มคือ 35 ครับ
อ๋อ คือมีสี่ชุดเนาะ
แม่น
ค่ะ 30
คิดว่าตัวหนึ่งว่าจะตัด 30 ออก เอา 35 ใส่นั่นแหละครับ
ก็เลย อู้ บ่ต้องตัดออกก็ค่ะ ค่ะ แม่นโตตัดมันออกไหมจ้ะ
ครับ ก็เอาไปทั้งสี่ชุดนี่แหละครับ ไผมักก็จั่งจัดเอาครับ
จ้ะ คือปล่อยมาคือ 30 36 35 37 เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ มักชุดใดก็จัด แต่ว่าในใจเซียนนี่มักชุดใดที่สุดจ้ะ
36ครับชุดเดียว
36กะกัน39ไว้เด้อพี่น้องย่านมันกระดก แต่ว่ากะ 36จังๆ
วันนี้ ให้สามตัวไว้พร้อมครับวันนี้
จ้าเลข3ตัวตัวใดจ้า
สามตัว736ครับ
736จ้า
กับ536ครับ
536
ครับให้สองชุด
ให้สองชุดงวดนี้มีสามตัวนำเด้อปกติงวดว่างหันบ่มีสามตัวนี่เนาะ
แม่น
ค่ะอันทางแม่บ้านเพิ่นบ่ฝันหยังบ่จ้า
บ่ครับเพิ่นบ่ให้ฝันหยังเลย
โอ้เสียดายเนาะเลขฝันเราไปแต่เพื่อนบ้านเนาะ
ครับ
ไปออกเพื่อนบ้านคันเฮาตามรัฐบาลไทยบัดตกแลงมาบัดพูน50อยู่เพื่อนบ้านพู้นโอ้ยเจ็บใจหลาย
งวดที่71อ่ะ ที่ว่าที่บอกไอ้ความฝันของชาวนาเราที่แรกอ่ะ
จ้า จ้า
ที่71 17ข้างล่างนี่อะไรนี่แหละ
จ้า
มอที่มัน ฝันว่างูอ่ะ จังคือเลขหนึ่งอยู่ถึงหัวงูนั่นแหละครับผมตี1771ละเมือนออกเลขลาวเลย
โอ้ยเพื่อนบ้านหมานตัวนี้แสดงว่าหมานอยู่เรื่อยตัวนี้
ครับมื้อนั้นได้อยู่ครับมื้อนั้น
โอ้ยโศกเนาะโศกทั้งไทยโศกทั้งลาวแต่ว่ากะ
วันนี้ว่าที่บอกไอ้สาวนาละที่นี่มันออกไปลาวแล้วเลยบ่บอก
เลยบ่เว้า
ครับ
แต่บ่แน่เด้ค่ะมันอาจมาไทยได้เด้ทุกอย่างแล้วมันเป็นไปได้เด้ แต่ว่าถ้ามันออกเพื่อนบ้านแล้วมันสิบ่มาไทยติ บ่แน่
มันส่วนมากมันมักเป็นแบบนั้นไหมครับ
จ้ะค่ะบ่เป็นหยังก็รอฟัง ความฝันของเซียนนี่คือหลังวันพระเนาะหลังวันพระใหญ่ว่าเซียนสิฝันหยังย้ำบ่หรือฝันได้เป็นตัวเลขเป็นตัวเบอร์บ่แต่ว่าเซียนยังบ่ได้เว้าความฝันสู่ฟังเนาะ
แม่น
รอก่อน
ครับสิเป็นตัวเดียวกันบ่นะครับ
จ้ะก็รอก่อนเนาะค่ะ
ฝันสองรอบเลยครับมื้อนั้น
คือตื่นแล้วก็
รอบแรกนี่เพิ่นมาให้เป็นปัญหา
จ้า
รอบสองมานี่ มาบอกเป็นโตเลยเจ้าบอกแค่โตเดียว
โอ้ค่ะเอาจังใดก็รอเพิ่นมาย้ำวันพระเนาะก็รอคอยไป
ครับ
สลากกินแบ่งยังบ่ออกดอก FC อย่าใจร้อนเนาะค่ะ ให้ทางเซียนเพิ่นได้ไปใจเย็นๆให้ทำใจสบายแล้ว
แม่น
จ้า
เลขสูตรเหรอครับตัววิ่งสามเนี่ยครับ กันล่าง
เน้นบนกันล่างแม่นบ่เลขสูตรนี่
แม่นครับ
คือเซียนนี่มักบนเด้อค่ะไปทางบนมากกว่า กันล่างไว้เนาะเพราะว่าหันมันก็ออกบนเด้เนาะ6446เนาะส่วนมากจะมาบนเนาะ
แม่นครับแม่น
น้อยจะลงล่างจ้ะ
มาบน
เอาก็ถือว่ามื้อนี้ก็ต่องวดแล้วล่ะมื้อนี้วันที่19วันที่19มื้อดีพร้อม ให้ FC ไปหาจับฉลากเบิ่งคันแม่นมักเนาะสายภายใน4ตัวนี่ล่ะ30 36 35 37ค่ะ
ครับตัวนี้ก็คือ36แล้วครับ
จังได๋ จ้ะ36จังได๋รอหลังวันพระเด้อค่ะจังได๋ทักทายมาแน่เด้อใจจดใจจ่อรออยู่เด้
ครับผม ใช่ครับ
โอเคค่ะ บ่รบกวนเวลาเซียน เฮงๆ ปังๆ คือเก่า จังใดก็ได้ ไปเพื่อนบ้านก็ขอให้โชคให้หมานจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
เอาค่ะ เอฟซี เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆ ให้ฟังเด้อ อันนี้เป็นสูตรหวยจ้ะ 1 ตุลา 68 วิ่งบนล่างฟันไปที่ 3 30 36 35 37 จ้ะ เน้นคือ 36 เด้อค่ะ สามตัวจับให้ 736 536 ค่ะ เอา วางหันสิให้เบิ่งเปรียบเทียบกันพี่น้องค่ะ เปรียบเทียบกันเบิ่งจ้ะ เข้าไปที่วิ่งนี่ แตกบนล่างเลยค่ะ ทั้ง 6 ทั้ง 5 พี่น้อง จับคู่ก็เข้าไปที่ 6446 จ้ะ สาวบ้านนาไปบ้านนำความฝันคักพี่น้อง 50 05 โอ้ย มักคัก ไปออกเพื่อนบ้านมื้อเลขรัฐบาลไทยออก 50 เต็มๆ มาคันแข้วแท้ล่ะพี่น้อง อ้าว บ่เป็นหยังค่ะ สู้ต่อเนาะ สูตรหวยคำนวณนี่สาวบ้านนาบ่เอาเลย เอาแต่ความฝันแม่บ้านกับเซียนบุรีรัมย์ แฮงมื้อเพิ่นโค้งสุดท้ายนี่ ความฝันเพิ่นที่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ อายุเพิ่น 57 มันออก 58 พี่น้องเอ้ย คือเพิ่นสิ 57 ย่าง 58 โอ้ยเนาะค่ะ แล้วก็มักแฮงคือ 50 นี่ โอ้ จัดหนัก เอ้า บ่เป็นหยัง สู้ต่อเนาะ เลขความฝันเพิ่นกะฝันแล้ว แต่เพิ่นรอฟังอีกคือวันพระใหญ่ วันจันทร์สิฮอดนี่ รอเบิ่งว่าเพิ่นจะฝันหยังย้ำบ่ แล้วเพิ่นจะเว้า โทรมาหาสาวบ้านนา มาเว้าสู่ฟังกะอดใจแหน่จักหน่อยเด้อ เอฟซีจ๋า อย่ากดดันเพิ่นหลายค่ะ ผู้ลางคนก็ถามความฝันมาเนาะว่าเพิ่นฝันต่องวดบ่ ฝันจ้ะ รอค่ะ เอาเลขสูตรไปก่อน เพิ่นก็ยังมั่นใจเลขสูตรค่ะ เลขสูตรเพิ่นยังเดินดีเด้อจ้ะ หยิบยกไว้โลดค่ะ งวดนี้เพิ่นฟัน 3 เม็ดเดียวโคโล เพิ่นมั่นใจไปที่บน จัดบนหนักๆ เพิ่นว่าเน้นบนกันล่าง เอาพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็รวยๆ ปังๆ สู่คู่สู่คนละค่ะ ตามให้แล้ว ผู้ใดสงสัยหยังก็ตามเบอร์โทรเพิ่นได้เด้อ 065-313-1577 จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำ เปิดค่าการมองเห็นจ้ะ คลิปนี้รวยๆ ปังๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า